สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่บล็อกการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง บลูล็อค ในตอนที่ 289 ชื่อตอนว่าหมู เนื้อหาในตอนนี้ก็เป็นอีกตอนที่กำลังสนุกเลยครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องเราจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็อยากจะให้มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา 26 เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะครับฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนแล้วก็อีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาล่ะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วยูกิมิยะเลี้ยงบอลทะลวงไปโดยใช้อิซางิเป็นเหยื่อล่อแต่สุดท้ายก็ถูกป้องกันไว้ได้อิซางิเลือกชิ่งบอลกับเนทแต่เนทก็ยังคงยึดติดกับความคิดเดิมๆเลือกที่จะส่งบอลให้กับไกเซอร์จนโดนสกัดบอลออกไปทำให้ตอนนี้เนทกลายเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังวิวัฒนาการใหม่ของทีมที่มีอิซางิและไกเซอร์เป็นแกนกลางอย่างที่ไม่ตั้งใจและเรื่องราวของตอนที่ 289 ก็เปิดฉากขึ้นเฮ้เนทฉันว่านายน่ะเลิกเล่นบอลไปซะเถอะนะไกเซอร์เอ่ยปากพูดกับเนทที่กำลังยืนอยู่โดยมีอิซางิยืนมองทั้งสองคนอยู่ห่างๆภายในใจก็มีความรู้สึกว่าจิ๊กซอว์ที่มีรูปของเนทอยู่นั้นอาจจะกำลังใช้ไม่ได้ในแผนการของพวกเขาซะแล้วคำพูดของไกเซอร์เมื่อเนทได้ฟังก็ถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมดจากนั้นก็ตอบไกเซอร์กลับไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่แบบนั้นผมทำไม่ได้หรอกครับไกเซอร์ไม่มีทางเด็ดขาดผมอยู่ที่นี่ตรงนี้ก็เพื่อทำให้คุณได้กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะครับดังนั้นแล้วต่อให้คุณจะบอกแบบนั้นผมก็เลิกเล่นบอลไม่ได้หรอกครับเนสก้มหน้าอธิบายคำตอบของเนสทำให้ไกเซอร์นิ่งไปชั่วครู่เขาทำการหันมองไปรอบๆอย่างช้าๆจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าหืมนี่นายไม่ได้รู้สึกเลยหรือยังไงกันนายไม่ได้รู้สึกเลยเหรอว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นณที่สนามแข่งแห่งนี้น่ะไกเซอร์เอ่ยปากถามเนสฟังก็เงยหน้าขึ้นมามองด้วยความฉงนปนสงสัยเพราะตัวเขาเองนั้นไม่ได้รู้สึกถึงอะไรแบบที่ไกเซอร์พูดมาเลยสักนิดไกเซอร์ยังคงพูดอธิบายต่อสิ่งนั้นที่ฉันพูดถึงมันก็คือความเร่าร้อนแบบสุดๆของเจ้าพวกนั้นที่ต่างคนต่างก็ทุ่มชีวิตตัวเองในสังเวียนการต่อสู้ที่มีอีโก้เป็นเดิมพันแห่งนี้ยังไงล่ะถ้าเรื่องแค่นี้นายยังสัมผัสไม่ได้ก็หมายความว่านายไม่เหมาะสมกับที่นี่หรอกนะที่นี่น่ะไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตตัวเองเพื่อคนอื่นหรอกหมูสกปรกและอิสระอย่างนายน่ะหายไปจากที่นี่ซะเถอะนะคนที่ไม่มีความสามารถก็ไม่ต่างกับขยะหรอกไกเซอร์ยื่นหน้าเข้าไปพูดใกล้ๆเนทด้วยแววตาน่ากลัวเขาต้องการที่จะมองหน้าเนทให้ชัดๆให้เห็นถึงสีหน้าแววตา คำพูดและท่าทางที่จริงจังของไกเซอร์ยิ่งทำให้เนทรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเขากลืนน้ำลายอึกใหญ่อีกครั้งก่อนที่จะตอบไปตรงๆแต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นบอลเพื่อให้คุณได้กลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแล้วล่ะก็นั้นนอกจากนั้นผมก็คิดอย่างอื่นไม่ออกแล้วจริงๆครับเนทพูดยืนกรานความคิดและความเชื่อของตัวเองด้วยสีหน้าแววตาที่ไม่ต่างกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่พูดความรู้สึกออกไปกับพ่อแม่ตรงๆคำตอบของเนททำให้ไกเซอร์มีท่าทีอ่อนลงเขาถอนหายใจออกมาแล้วก็พูดกลับไปว่าเฮ้อดูเหมือนว่าต่อให้ฉันจะพูดอะไรไปนายก็คงจะไม่เข้าใจสินะ เอาล่ะช่างเถอะที่ฉันพูดกับนายไปแบบเมื่อกี้น่ะไม่ได้เป็นเพราะว่าฉันโกรธอะไรนายหรอกนะตอนนี้ฉันก็แค่ไม่ได้สนว่าจะมีใครตามทันหรือไม่โยอิจิกับฉันเราสองคนวิวัฒนาการแล้วพวกเราไม่ต้องการพวกหมูสกปรกที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็หัวโบราณให้เข้ามาอยู่ในวิวัฒนาการนี้หรอกไกเซอร์พูดทิ้งท้ายพร้อมกับที่หันหลังเดินไปทางที่อิซางิยืนอยู่ส่วนเนทก็ได้แต่ยืนอึ้งพูดอะไรไม่ออกเพราะคำพูดตัดบัวไม่เหลือใยของไกเซอร์นั้นยิ่งกว่าฟ้าที่ผ่าเข้ามากลางใจของเขาซะอีกตัดมาทางอิซางิตอนนี้เขากำลังยืนพินิจพิเคราะห์จิ๊กซอว์ที่ชื่อว่าเนทอยู่อย่างละเอียด ดูเหมือนว่าเนทคือคนที่ถูกทิ้งให้อยู่เบื้องหลังของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรอบๆตัวเขาสินะตอนนี้ทุกคนในทีมต่างก็คงคิดเหมือนกันว่าเนทคือคนที่ไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้แล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่กับทีมเรานะแต่กับคู่แข่งก็น่าจะคิดแบบเดียวกันด้วยเพราะปราศจากไกเซอร์หมอนี่ก็ไม่สามารถที่จะเปล่งประกายได้นั่นก็เท่ากับว่าความสามารถของเนทตายสนิทหมดพิษสงลงแล้วอย่างแท้จริงอิซางิทำการสรุปตัดมาทางฝั่งลินเขากำลังยืนนิ่งคิดทบทวนอยู่ด้วยอารมณ์หงุดหงิดอย่างที่สุดนี่คือสถานการณ์ที่แย่มากๆเลยแฮะฉันน่ะอยากขยี้ไอ้เจ้าอิซางิให้เละไปเลยแต่ปัญหาก็คือถ้าฉันขืนทำแบบนั้นแล้วล่ะก็มันก็คงจะตอบโต้กลับมาแบบเดิมแน่ๆแล้วฉันก็จะต้องตกเป็นฝ่ายที่โดนมันเล่นงานอีกจนได้ และเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้สิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือการหาแรงกระตุ้นแห่งการทำลายใหม่ที่มันรุนแรงกว่าเดิมสินะ ลินค่อยๆคิดวิเคราะห์อย่างช้าๆแล้วทันใดนั้นเขาก็ยกมือขึ้นมาเสยผมตัวเองเพื่อเป็นการปลุกใจ ให้ตายสิวะก็ได้ก็ได้ฉันจะต้องหามันให้เจอให้ได้เลยไอ้วิธีการทำลายแบบใหม่นั้นท่ามกลางความกดดันที่เร่าร้อนในสนามแห่งนี้ฉันต้องค้นหาสิ่งที่น่ารื่นรมยิ่งกว่านี้คอยดูเถอะคอยดูอิซางิโยอิจิลินตัดสินใจแน่วแน่ดวงตาของเขาในตอนนี้ยังคงมองเห็นแค่เพียงอิซางิเท่านั้นแล้วเกมการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งบาสตาร์ดเหมือนเช่นได้ทุ่มบอลบริเวณใกล้กับกรอบเขตโทษคิโยระทุ่มบอลเข้ามาให้กับอิซางิที่ยืนอยู่อิซางิก็ไม่รอช้าเขารีบชิ่งบอลเร็วออกไปไกเซอร์วิ่งกระโดดเข้ามาจับบอลเอาไว้แล้วทันทีที่เงยหน้ามองขึ้นมาไกเซอร์ก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างอิซางิที่กำลังพุ่งตรงเข้าไปยังกรอบเขตโทษกับมิลินที่วิ่งเข้ามาประกบอิซางิเอาไว้จากทางด้านหน้าโดยทิ้งระยะห่างประมาณ1ช่วงตัวเอ๋ลินทำไมหมอนั่นถึงได้ป้องกันแบบนั้นล่ะทำไมถึงได้ยืนห่างจากโยอิจิขนาดนั้น หมอนั่นเปลี่ยนจากการเล่นป้องกันแบบชนเพื่อแย่งบอลให้ได้มาเป็นการป้องกันแบบยืนคุมเชิงแทนแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอไกเซอร์คิดสงสัยทางด้านอิซางิก็เงยหน้ามองผู้มาขวางทางพลางก็คิดขึ้นมาว่าเอ๋ลินกำลังตามเกาะติดฉันเพื่อปิดเส้นทางการส่งบอลอยู่งั้นน่ะเหรอไม่จริงน่ะหรือว่าหมอนี่จะกลับมาใช้สมองในการเล่นเพื่อหยุดฉันงั้นเหรอพอคิดได้ดังนั้นอิซางิก็ฉุกใจคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็ไกเซอร์ที่เล่นโดยมีเป้าหมายที่จะส่งให้ฉันก็จะเหลือตัวเลือกในการเล่นน้อยลงไปนะสิอิซางิคิดด้วยความเจ็บใจซึ่งในจังหวะที่ทั้งอิซางิและไกเซอร์ต่างก็ชะงักไปผู้เล่นของ PXG ก็วิ่งเข้ามากดดันไกเซอร์ที่กำลังครองบอลอยู่เอาละเอาละตอนนี้ล่ะซันเทสึให้สัญญาณนานาเซก็รีบตอบกลับได้เวลา pressing แล้วเข้าไปเลยพวกเราทันทีที่พูดจบซันเทสึก็ใช้ความเร็วเข้าถึงตัวไกเซอร์แล้วและด้วยสถานการณ์ที่ผิดไปทำให้ไกเซอร์บ่นออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ชิให้ตายสิเสียจังหวะหมดเลยแต่เจ้าพวกนี้หยุดกระแสบอลของพวกเราได้ตอนนี้ไม่ใช่แค่โยอิจิที่เป็นเป้าของพวกนี้เท่านั้นแต่ฉันเองก็เป็นเป้าใหญ่ที่พวกนั้นต้องการเช่นเดียวกันสินะไกเซอร์กัดฟันเจ็บใจเขาพยายามบังบอลเอาไว้อย่างเต็มที่และในจังหวะที่ไกเซอร์กำลังง่วนอยู่กับซันเทสึนั้นผู้เล่นของทีมบาสานเหมือนเช่นก็วิ่งเข้ามาช่วยส่งมาทางนี้ส่งมาทางนี้ไกเซอร์คิโยระตะโกนขอบอลอีกด้านหนึ่งก็มีไลจิวิ่งตัดไปมาแล้วมาแล้วฉันมาช่วยละโว้ยส่งมาทางนี้ได้ไลจิตะโกนบอกคาราสุเห็นดังนั้นก็รีบตะโกนให้สัญญาณเพื่อนๆในการเล่นเกมป้องกันอย่าหวังซะให้ยากเจ้าบื้อพวกเราตามประกบมันเอาไว้เร็วเข้าสิ้นเสียงคำสั่งผู้เล่นของ PXG ต่างก็เข้าถึงตัวผู้เล่นของบาสัตเหมือนเช่นที่เข้ามาช่วยไกเซอร์เอาไว้ได้อย่างรวดเร็วการเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้ไกเซอร์ฉุกคิดใจสิ่งหนึ่งขึ้นมาได้อะเอ๋พันธมิตรของฉันเจ้าพวกนั้นรู้แล้วก็กำลังมารวมตัวกันที่ตรงนี้งั้นเหรอแต่ถ้าเจ้าพวกนี้ทั้งหมดมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วล่ะก็นั่นก็เท่ากับว่าโยอิจิก็จะยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นไปนะสิไกเซอร์คิดวิตกตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจสถานการณ์แล้วตัดมาทางอิซางิที่ในเวลานี้กำลังถูกลินเข้ามาประกบแบบถึงตัวแล้ว play การเล่นนี้ส่งผลให้เส้นทางการส่งบอลที่ไกเซอร์จะส่งให้ถูกตัดขาดลงอย่างสิ้นเชิงแต่เจ้าพวกนี้พยายามที่จะแยกฉันกับไกเซอร์ให้ออกจากกันนี่สินะคือสิ่งที่นายต้องการนะลินแผนการที่ต้องการจะทำให้ฉันคนนี้ต้องหมดพิษสงอิซางิถามด้วยความเจ็บใจลินไม่ตอบเขาแลบลิ้นขึ้นมาเลียริมฝีปากพร้อมกับที่สายตาก็มองกลับมาอย่างเย้ยหยันอิซางิรีบมองกลับไปทางไกเซอร์ที่ยังคงพยายามครองบอลเอาไว้จากนั้นก็คิดขึ้นมาว่าก็ได้ถ้าพวกนายเล่นแบบนี้แล้วล่ะก็งานของพวกเราก็คือการอ่านสถานการณ์ที่ถูกแยกจากกันนี้ให้ออกแล้วก็อัปเดตแผนการให้สั้นลงและสุดยอดยิ่งกว่าเดิมยังไงล่ะเฟ้ยอิซางิจู่ๆก็ทำการเร่งจังหวะวิ่งฉีกหนีลินออกไปซึ่งการเคลื่อนไหวของอิซางินั้นก็เป็นสิ่งที่ไกเซอร์เองก็รออยู่นั่นล่ะนั่นล่ะอย่างนั้นล่ะโยอิจิไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญเพราะพวกเราน่ะคือเครื่องจักรในการทำประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดดังนั้นไม่ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหนพวกเราก็จะต้องทำประตูให้ได้ไกเซอร์คิดพร้อมกับที่ทำการเปิดโหมด Metavision ขึ้นเพื่อที่จะได้มองเห็นการเคลื่อนไหวของอิซางิให้ละเอียดมากที่สุดตัดมาทางอิซางิเขาเลือกที่จะหนีลินออกไปเพื่อตรงไปยังประตูที่อยู่ตรงหน้า ฉันมั่นใจว่าไกเซอร์จะต้องรู้สึกถึงฉันแน่ๆจังหวะนี้ล่ะฉันจะหลบลินไปแล้วก็ไปอยู่ที่หน้าปากประตูตำแหน่งนั้นล่ะคือตำแหน่งที่ฉันจะยิงประตูได้ดีที่สุดอิซางิทำการหลอกลินด้วยการวิ่งพุ่งไปทางขวาลินก็ขยับตามไปแล้วทันใดนั้นอิซางิก็กลับตัวอย่างรวดเร็ววิ่งกลับมาทางด้านซ้ายภาพการต่อสู้ชิงจังหวะระหว่างอิซางิและลินอยู่ในสายตาของไกเซอร์เขาเร่งสมาธิขึ้นจนเข้าสู่โหมดดวงตานักล่าเป้าหมายของเขาคือการมองหาเส้นทางช่องว่างที่เกิดขึ้นชั่วพริบตาให้เจอเอาล่ะตอนนี้ทุกคนกำลังจับตาดูฉันอยู่ฉันขอแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นแค่ชั่วพริบตาเดียวแค่นั้นก็เพียงพอแล้วไกเซอร์มองลอดผ่านช่องว่างไปเขาจับจ้องการเคลื่อนไหวของอิซางิอย่างไม่วางตาแม้ว่าจะโดนบังอยู่และเมื่อจังหวะที่ต้องการมาถึงไกเซอร์ก็ยิงบอลออกไปเต็มแรงทันทีเห็นแล้วโยอิจิตรงนั้นสินะที่นายต้องการรับไปซะลูกส่งของฉันลูกครอสไกเซอร์อิมแพคแมกนัมลูกครอสความเร็วสูงที่ใครก็ไม่มีทางตามมันทันไกเซอร์ประกาศกร้าวภายในใจลูกบอลพุ่งเร็วและแรงผ่านช่องว่างของกลุ่มผู้เล่นทั้งหมดที่ขวางอยู่ออกไปอย่างรวดเร็วจังหวะการเล่นที่คาดไม่ถึงของทั้งสองคนคาราสุถึงกับตะโกนเสียงหลงออกมาฮะเฮ้ยบ้าน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเจ้าหมอนี่คิดจะยิงจากตำแหน่งนี้เลยงั้นเหรอส่วนนานาเสะก็รีบมองตามบอลไปมาไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลูกยิงนี่คือลูกเปิดบอลแบบไกเซอร์อิมแพคงั้นเหรอเอาจริงดินานาเสะอุทานซึ่งในจังหวะเดียวกันนั้นเองอิซางิก็ทำการวิ่งขยับหลอกลินอีกหนึ่งจังหวะเขาพลิกตัวอีกครั้งวิ่งฉีกกลับไปที่ด้านหลังของลินจุดยิงบอลที่อิซางิต้องการที่แท้จริงแล้วก็คือจุดแรกที่อิซางิหลอกว่าจะไปนั่นเองอย่างนั้นล่ะดีมากสมบูรณ์แบบการออกแบบใหม่แบบด้นสดของพวกเราสำเร็จแล้วเสร็จฉันละลูกนี้อิซางิกะจังหวะจุดตกของบอลเพื่อที่จะเตรียมยิงแต่กลับกลายเป็นว่าจังหวะนี้ลินเองก็จ้องเอาไว้อยู่แล้วดวงตาของเขาเบิกโพลงด้วยความตื่นเต้นอย่างทันควันนั่นล่ะนั่นล่ะจังหวะนี้แหละที่ฉันต้องการสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดมันก็คือการได้ทำลายการเล่นประสานเชื่อมต่อของพวกแกทั้งสองคนยังไงล่ะโว้ยลินประกาศกร้าวพร้อมกับที่ระเบิดพลังกระโดดเหยียดเท้าออกไปขวางวิถีบอลเอาไว้บอลชนเท้าลินเข้าอย่างจังจนลอยขึ้นไปด้านบนภาพของการเล่นประสานด้นสดที่ไม่น่าจะมีใครตามทันแต่กลับถูกลินอ่านออกและป้องกันเอาไว้ได้ทำให้อิซางิและไกเซอร์ต่างก็ตกใจ เขาหยุดไว้ได้หมอนั่นอ่านออกงั้นเหรอบ้าน่ะเป็นไปไม่ได้อิซางิอ้าปากตาค้างส่วนไกเซอร์ก็ดวงตาเบิกกว้างขึ้นฮะเฮ้ยอะไรกันลูกนี้โยอิจิกับฉันเพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆเลยนะมาไม่น่าที่จะมีคนตามมันทันแน่ๆแต่แล้วทำไมล่ะทำไมอิโตชิลินถึงตามทันอิโตชิลินนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับนายกันแน่ไกเซอร์คิดสงสัยตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุทางด้านลินเมื่อสกัดบอลเอาไว้ได้ก็ลงมายืนที่พื้นพร้อมกับที่เงยหน้าขึ้นมาเผยให้เห็นว่าลินในเวลานี้กำลังอยู่ในสภาวะของโหมดนักล่าอย่างเต็มพิกัดฮึ่ๆฉันเจอแล้วของเล่นใหม่ฉันจะทำลายมันให้แหลกไปเลยลินหัวเราะเบาๆอยู่ในลำคอภาพการเปลี่ยนแปลงของลินทำให้อิซางิที่ยืนอยู่ใกล้ๆรู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาทันทีเพราะตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นละลินอย่าบอกนะว่าในที่สุดอัจฉริยะก็เป็นฝ่ายกลายพันธุ์บ้างแล้วสินะอิซางิหน้าซีดและเรื่องราวของตอนที่ 289 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้คือดูเดือดเลือดพล่านมากๆเลยนะครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันก็มีหลายประเด็นเช่นเคย ประเด็นแรกก็คือบทสนทนาระหว่างไกเซอร์กับเนทผมสัมผัสได้ถึงความหวังดีลึกๆที่ไกเซอร์มีต่อเนทนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆคิดแบบเดียวกันกับผมหรือเปล่า ที่ไกเซอร์พูดแรงๆกับเนทคงเพราะไม่อยากให้เนทเสียเวลากับเขาอีกต่อไปแล้ว ไกเซอร์คือคนที่รู้ดีที่สุด ว่าเนทคือคนที่เล่นบอลก็เพราะต้องการให้ไกเซอร์ได้เป็นที่หนึ่งเนทเล่นบอลไม่ได้เพราะชอบเพราะรัก แต่เขาเล่นบอลเพราะรักและศรัทธาในตัวไกเซอร์ การไล่ให้เนทเลิกเล่นบอลก็เพื่อที่จะให้เนทได้ไปค้นหาความฝันใหม่ๆในการไล่ตามแทนที่จะมาตามเขา ลึกๆแล้วไกเซอร์อาจจะรู้สึกผิดก็ได้ที่ตัวเองเป็นคนดึงเนทเข้ามาในเส้นทางความฝันของตัวเอง พอไกเซอร์รู้ตัวว่าเส้นทางต่อจากนี้เขาจะต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งสิ่งที่ไกเซอร์ต้องทำและต้องการไม่ใช่ทาสผู้ซื่อสัตย์แต่มันคือการร่วมมือกับคนที่มีอีโก้ในระดับเดียวกัน หรือไม่ก็คนที่มีอีโก้ที่สูงกว่า ยิ่งฝืนพึ่งพาเนทต่อไปก็ยิ่งมีแต่ทำให้เนทเสียเวลา ไกเซอร์ก็เลยต้องตัดสินใจตัดสัมพันธ์ พูดอีกอย่างก็คือคำพูดภายนอกของไกเซอร์ถึงจะดูแรง แต่ข้างในมันก็แฝงไปด้วยความรู้สึกจริงใจตามสไตล์มิคาเอลไกเซอร์มากๆ ก็ไม่รู้นะครับว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์คาดเดาเท่านั้น ประเด็นต่อมาก็คือเนทผมชอบการยืนกรานคำตอบของเนทมากๆในตอนนี้ ถึงแม้จะรู้ว่าตอบออกไปแล้วจะโดนไกเซอร์ด่าว่าเนทก็ยังคงยืนกรานที่จะตอบไป ว่าผมไม่สนหรอกครับว่าคนอื่นจะเล่นฟุตบอลเพื่ออะไร จะใช้ชีวิตเป็นเดิมพันแค่ไหน แต่ที่ผมเล่นฟุตบอลน่ะก็เพราะอยากให้คุณเป็นที่หนึ่งของโลกคำตอบนี้เป็นอะไรที่โคตรซึ้งเลยกับความศรัทธาที่เนทมีต่อไกเซอร์ พอคิดแบบนี้แล้วก็ยิ่งทำให้ผมเข้าใจไกเซอร์มากๆเลย ว่าทำไมต้องตัดสัมพันธ์กับเนทเพราะหากให้เนทอยู่ในเส้นทางต่อไปเนทก็มีแต่จะยิ่งเจ็บปวด ประเด็นต่อมาก็คือ play การเล่นประสานด้นสดของไกเซอร์และอิซางิก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ยิ่งอ่าน detail ที่ผู้เขียนใส่มาก็ยิ่งรู้สึกลุ้นตื่นเต้นกับการตัดสินใจเชือดเฉือนคมไปมาของผู้เล่นทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน play นี้มากๆ ฝั่งคาราสุก็จัดการไกเซอร์ ฝั่งดินก็จัดการอิซางิ เพื่อนๆบัสตาร์ดมินเช่นก็เข้ามาช่วยไกเซอร์ แต่ก็โดน PXG พยายามกันเอาไว้ได้ สุดท้ายไกเซอร์กับอิซางิก็ดิ้นรนจนเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ทั้งหมดนั้นก็ถูกลินอัจฉริยะที่กลายพันธุ์มาหยุดเอาไว้ได้ในจังหวะสุดท้ายอย่างเหนือชั้น เรียกได้ว่าเป็นซีนการต่อสู้เชือดเฉือนกันที่สนุกมากๆ แล้วประเด็นสุดท้ายก็คือก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าการกลายพันธุ์ของอัจฉริยะแบบลินจะออกมาในรูปแบบไหน ผมชอบนะครับที่ลินคิดวิธีการทำลายแบบใหม่ๆของตัวเองออกแล้ว ถ้าจะจัดการอิซางิไม่จำเป็นที่จะต้องอัดอิซางิตรงๆก็ได้ แต่จัดการการเชื่อมต่อระหว่างไกเซอร์และอิซางิก็เป็นการทำลายอิซางิได้เหมือนกัน อารมณ์แบบว่าถ้าเป็นหนังจีนก็คง แกฆ่าผู้มีพระคุณของฉันงั้นเหรอ ก็ได้งั้นฉันจะแก้แค้นด้วยการจัดการคนที่แกรักซะให้หมด อะไรแบบนั้นเลย ก็คงต้องมารอดูกันนะครับว่าเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นอย่างไร บลูล็อคมันอะไรกันนี่ทำไมมาถึงได้สนุกตื่นเต้นขนาดนี้ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ สวัสดีครับ